ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เอามื้อนี้พ้อกันอีกมื้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาหม่องนี้ครับ มาเกาะติดสถานการณ์น้ำในลำน้ำชี มื้อนี้มาหม่องเก่าครับนี่ หม่องสะพานข้ามแม่น้ำชี บ้านหนองแก้ง บ้านหนองแก้ง ตำบลพลับพลา อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ มามื้อนี้น้ำหลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พุ่น พุ่น ขาวจากปาก น้ำขึ้นหลายกว่าเก่า ไหลแฮงพร้อมนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2566 ครับพี่น้องครับ เอาเกาะติดสถานการณ์น้ำมื้อนี้ มื้อนั้นพาพี่น้องมาทางพุ่นบ่ทันมีนี่ครับพุ่น ยังเห็นเขาเห็นหยังอยู่ บัดนี้เรียบร้อย ขาวฟ้าคือทะเลแล้วเดี๋ยวนี้ ขาวฟ้าอีกแล้วมื้อนี้ พุ่นแม่ทางในทางอันหม่องป่าเขาเพิ่นพุ่นแม่ พุ่นแม่ แต่ยับเข้าไปอันเป็นตีนบ้านหนองแก้ง ขาวไปหมดแล้ว เลาะเบิ่งมัน อันนี้เป็นลำน้ำชีนี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย พุ่น หลายกว่าเก่า หลาย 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 หลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เห็นบ่ พุ่นไหม น้ำไหม ว่าน่ะ ให้ว่ามามื้อนี้ ไหลแฮงนี่พี่น้องเอ้ย น้ำมื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2566 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ พาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์มื้อนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2566 จุดพิกัดอยู่สะพานข้ามแม่น้ำชี สะพานบ้านหนองแก้งเพิ่นเอิ้นเนาะ นะครับ หรือว่าสะพานเกาะแก้วพัฒนา 2 นะครับ ข้ามไปบ้านหนองแก้ง ข้ามไปนี่แหละครับนี่ บ้านหนองแก้ง แล้วก็บ้านวังยาว วังเจริญ เข้าไปหม่องเก่านี่แหละครับ หม่องพาพี่น้องมาเบิ่งดูๆ นี่ล่ะนี่ แต่ว่ามาดูแล้วก็มาแถวนี้แฮงน้ำหลายกว่าเก่า น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าพี่น้องเอ้ย พุ่นแหม เพราะว่าตามฟังข่าวเพิ่นก็ว่าน้ำทางเทิงหลายเนาะ พุ่นแหม น้ำทางกาฬสินธุ์ กาฬซอยพุ่นแหม กาฬสอก กาฬสินธุ์น้ำหลาย ทางชัยพอก เจ้าภูมิ ขอนกอก ขอนแก่น น้ำหลายไปหมดสุหม่องสุบ่อนเลยพี่น้องเอ้ย สิซ้ำปีกายแล้ว น้ำสิซ้ำปีกายแล้วครับนี่ เหลืออีกบ่หลายก็สิซ้ำปีกายแล้วนี่ ตามเลาะเบิ่งนี่นะครับ เอา แต่ว่าเพิ่นว่าน้ำสิหลายกว่าปีกายเด้อ ผู้เพิ่นอยู่ทางเทิงทางกาฬสินธุ์เพิ่นว่าน้ำสิซ้ำปีไหนล่ะ ปี อัน 4-5 พะนะ พุ่นละน้ำสิซ้ำพุ่นละว่าซั่น น้ำเพิ่นอยู่ทางเทิงพุ่น เพิ่นว่า เพราะว่าน้ำทางเทิงพุ่นแล้ว น้ำกาฬสินธุ์พุ่นแล้วสิลงมาหาเฮาเนาะ สิลงมาหาพี่น้องร้อยเอ็ด หาพี่น้องยโสแหม เอาเตรียมไว้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำเพิ่นกำลังลงมา น้ำกำลังลงมา น้ำชัยภูมิมันกำลังลงมาพะนะเพิ่นว่า เอา ผู้เพิ่นอยู่ทางชัยภูมิเนาะ เพิ่นบอกมาเนาะ น้ำหลายคือกันพะนะ เอาพี่น้องครับ อวยมาเบิ่งเรื่อยๆครับนี่ นี่ละจุดพิกัดอยู่สะพานข้ามแม่น้ำชี อยู่บ้านหนองแก้งนะพี่น้องเด้อ นะครับ เป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย มามื้อใดก็หลายคือเก่า น้ำก็ได้ น้ำเนี่ย พุ่นไหลยาวๆอยู่ดิพุ่น ฟังเสียงน้ำเป็นหยังพุ่น ให้พี่น้องเบิ่งจักบาทก่อน พุ่นแม่นเสียงน้ำไหลพี่น้องเคยเห็นบ่ พุ่น ไหลแฮงพร้อมเด้นี่ เป็นน้ำไหลแฮง เพราะว่าสะพานหม่องนี้มีสะพานสองอันพี่น้องครับ อันหนึ่งอันเก่า อันหนึ่งอันใหม่ นี่เบิ่งน้ำไหลเป็นหยังพุ่น พุ่น ไหลแฮงบ่ พุ่นน่ะ จังหวัดงาไม้งาไหล เป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปยืนเบิ่งอยู่หั่นก็ได้ อยู่หม่องสะพานตัวเก่าจักบาทก็ได้ มาครับ ยับมาพี้ครับ เบิ่งครับพี่น้องครับ แถวนี้ก็ท่วมมาเบิดนี่ เถียงนาเพิ่นก็ท่วมมาแล้วนี่ เถียงนาอยู่เลาะแม่น้ำชีนี่ ท่วมขึ้นมาแล้ว ล้นขึ้นมาแล้ว นี่น้ำชีอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับนี่ นี่เสียงไหลเฮ่ๆอยู่นี่บ่นี่ นี่เป็นน้ำชีนี่ นี่อยู่ใกล้ๆนี่บ่นี่ นี่พุ่น เสียงไหลเป็นตาหน่ายนี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างกันไปเบิ่งนี่ซะก่อนครับ นี่ไปนำสะพานนี่ละ มาครับ มาครับพี่น้องครับ ย่างมานี่ครับนี่ ขึ้นไปเทิงสะพาน โอ้ย น้ำหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มามื้อใดก็หลายคือเก่า น้ำเนี่ย พุ่นแม่นเลี้ยวไปทางพุ่นเอง ทางไฮ่ทางนาเองหลายครับ พุ่น ทางไฮ่ทางนาขาวจากฟากแม่น้ำไหมพี่น้องครับ พุ่น นี่น้ำชีครับนี่ ไหลยาวๆอยู่นี่น้ำชี พุ่น พุ่น ไหลแฮงบ่ บ่เกี่ยวว่า น้ำยังสิมาอีกเด้ครับ น้ำยังหลายๆอยู่ เพราะว่าน้ำมันใสไหม น้ำมันใส น้ำมันใส น้ำใสมันก็เลยถือว่า แสดงว่าน้ำสิมาอีกครับพี่น้องครับ นี่ นี่เห็นบ่นี่ พุ่นไหลแฮงเด้นี่ พุ่นละ อันนี้จุดพิกัดอยู่สะพานข้ามแม่น้ำชี บ้านหนองแก้ง ตำบลพลับพลา อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ นี่แม่น้ำชีครับนี่ สะพานข้ามแม่น้ำชี พาพี่น้องมามื้อนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2566 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ จุดพิกัดอยู่สะพานข้ามแม่น้ำชี บ้านหนองแก้ง ตำบลพลับพลา อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ เบิ่งน้ำครับมื้อนี้ครับพุ่น น้ำหลายเป็นตาหน่าย ไหลเตอะไหลเติน ไหลลงไปทางพุ่นละ ทางจังหวัดยโสธรพุ่นละนี่ นี่ไหลลงไปพุ่นครับนี่ เป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้ำเนี่ย ไหลแฮงพร้อมที่พุ่น บึ้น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 เลยพุ่น น้ำไหลไหม มองนี้เป็นช่องกลางระหว่างสะพานสองตัว <laughs> เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เห็นนั่นสะพานตัวใหญ่นั่น เพิ่นเฮ็ดใหม่ เห็นบ่นั่น ใกล้สิฮอดคานสะพานแล้วแม่พี่น้อง น้ำเนี่ย เห็นบ่ พุ่น ไหลแฮงพร้อมที่พุ่น เอ้ย พุ่นแม่น้ำเนี่ย ใกล้สิฮอดสะพาน ฮอดคานนี่แม่นคานเนี่ย เพิ่นเฮ็ดสะพานไว้นะ ใกล้สิตูแล้ว น้ำใกล้สิตูแล้ว ใกล้สิตูคานสะพานแล้ว เป็นตาหน่ายพี่น้องเอ้ย น้ำหลายครับมื้อนี้ ปีนี้น้ำหลายครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ พี่น้องเอ้ย หลายคักบ่น้ำเอ้ย พุ่น ไหลบึ้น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 เลย พุ่นตะเลี้ยวไปลอดป่าไปทางพุ่น มันพื้นที่การเกษตรที่พี่น้อง พุ่นขาวฟ้าคือกันนะพุ่น เพราะว่าน้ำตอนนี้กำลังล้นแล้วครับ นี่ล้นตลิ่งแล้ว น้ำล้นฝั่งซีแล้ว ว่าง่ายเลยไป น้ำล้นตลิ่งแล้วนี่ ล้นแล้ว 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 พุ่นพี่น้องครับ มาเบิ่งมุมนี้ครับนี่ พุ่นน่ะ น้ำหลายหรือน้ำน้อย มื้อเจ้าว่าเบิ่งไปพี่น้องเอ้ย พุ่น จุดพิกัดอยู่สะพานบ้านหนองแก้งนะพี่น้องเอ้ย บ้านหนองแก้ง ตำบลพลับพลา อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดครับนี่ พาพี่น้องอัปเดตสถานการณ์มื้อนี้วันที่ 9 ตุลาคม 2566 ครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา มื้อนี้มาเลาะเบิ่งหม่องเก่านี่แหละครับ อยู่แถวสะพานบ้านหนองแก้ง บ้านหนองแก้ง ตำบลพลับพลา อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด เบิ่งพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งสูงๆ จักหน่อยกันนะ เห็นบ่ เห็นบ่น้ำ โอ้น ไหลเตือไหลเตือนพุ่นแม่ พุ่นแม่น้ำไหม พุ่น เห็นบ่พุ่น ขาวไปเบิดทางพุ่น พุ่น พุ่น น้ำไฮ่น้ำนาเพิ่นขาวหมดเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน้ำชีก็ขาวไปหมดแล้วพุ่น พุ่น อันนี้อยู่สะพานข้ามแม่น้ำชีครับ จุดพิกัดบ้านหนองแก้ง ตำบลพลับพลา อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ เลาะอยู่แถวนี้ละ แถวบ้านหนองแก้ง บ้านวังเหย้า บ้านหัวโนน ไปแถวนี้แหละครับนี่ เห็นบ่พุ่น น้ำพี่น้องเอ้ย จะเป็นหลาย หลายคักหลายแน่พุ่นแม่ พุ่นแม่ เต็มไปเบิด เต็มไปเบิดตลอดแถวนี่ ท่วมหมดแล้ว เขาท่วมหมดแล้ว บ่เหลือแล้วละ เขาบ่เหลือเด้อพี่น้องเด้อ เขาบ่เหลือแล้ว เขาหมดเรียบร้อยแล้ว ไปนี่เขาไปบ้านหนองแก้งแล้วครับ นี่หม่องเก่าละ นี่เขาไปนี่บ้านหนองแก้ง บ้านวังเหย้า วังเจริญ เขาไปเส้นนี้แหละครับนี่ ข้ามแม่น้ำชีเลียดๆ ไปนี่ละนี่ นี่แม่น้ำชี น้ำหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้น้ำหลายคัก หลายกว่าเก่ามาก มื้อนั้นบ่หลายปานนี้ครับ ยังเห็นเขาเห็นหยังอยู่ มื้อนี้บ่เห็นหยังเลย เห็นแต่น้ำอย่างเดียวครับพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องครับโอ้ย น้ำยังไหลแห้งเลยพี่น้องเอ้ย เอาระมัดระวังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เอาฝากไปถึงพี่น้องที่ทางลุ่มพุ่นนำแน่ ทางอำเภอเสลภูมิอำเภออาจสามารถพนมไพร ยโสธรลงไปทางพุ่นละเอาระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับน้ำทางอำเภอเชียงขวัญอำเภอธวัชบุรี แถวนี้ก็เริ่มหลายแล้วครับ น้ำกำลังลงมาหลาย น้ำมาจากกาฬสินธุ์เพิ่นว่า น้ำกำลังหลายเด้อพี่น้องเด้อระมัดระวังจักหน่อยครับ เอาน้ำช่วงนี้กำลังขึ้นขึ้นยังบ่หยุดนี่ครับเมื่อคืนก็ขึ้นแห้งเพิ่นว่า เมื่อคืนก็ขึ้นหลายครับนี่ ผู้เพิ่น อันหาอยู่หากินแถวนี้ผู้เพิ่นดูแลนี่ผู้เพิ่นเบิ่งน้ำเบิ่งในยามมื้อแลงนี่โอ้น้ำขึ้นหลายไปนะมื้อนี้มื้อคืนแห้งหลาย เมื่อวานเมื่อก่อนก็หลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็หลายว่าซั่นนี่น้ำกำลังขึ้นน้ำกำลังขึ้น เพราะว่าน้ำมาจากกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ จากเขื่อนลำปาวพุ่นละเอาระมัดระวังจักหน่อยครับพี่น้องครับดูแลจักหน่อยครับรักษาสิ่งรักษาของจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับน้ำกำลังขึ้นครับ เอาพี่น้องครับเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้า จังพ้อกันใหม่ นะครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งอะไรคอยติดตามอีกทีนึงครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแดงบึงพลาญชัย2ฝากไปนะพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้พาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำในลำน้ำชีมื้อนี้ครับเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ขู่สู่คนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ